ในปี สองพันยี่สิบห้า เอเชียกลายเป็นภูมิภาคที่มีการสะสมอาวุธ และพลังทางทหารอย่างต่อเนื่องมากที่สุดในโลก แต่ละประเทศต่างแข่งขันกันเพื่อรักษาความมั่นคงของตนเองรวมถึงเพื่อแสดงอิทธิพลในภูมิภาคที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก จากทะเลจีนใต้สู่มหาสมุทรอินเดียจากคาบสมุทรเกาหลีไปจนถึงเอเชียตะวันตกเรากำลังเห็นการแข่งขันทางทหารที่เข้มข้นกว่าที่เคย และนี่คือการจัดอันดับ สิบ กองทัพที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถูกจับตามองจากทั่วโลกเริ่มจากอันดับที่หนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยคือจีนวงเล็บเปิดแทนวงเล็บปิดอจีนถือเป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียทั้งในแง่จำนวนกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนวงเล็บเปิดพอวงเล็บปิดมีกำลังพลกว่า สอง ล้านนาย และเป็นเจ้าของเรือบรรทุกเครื่องบินถึง สาม ลำโดยกำลังสร้างเพิ่มเพื่อแข่งขันกับมหาอำนาจทางทะเลอื่นตอนนอกจากนี้จีนยังมีเครื่องบินรบลำยุคอเยลบยี่สิบและเยลบสามสิบเอ็ดรวมถึงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ดี เอฟ สิบเจ็ด และกองทัพเรือที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก จุดแข็งของจีนคือการผสมผสานระหว่างกำลังคนขนาดใหญ่ เทคโนโลยีล้ำสมัย และการลงทุนในแร่และหุ่นยนต์ทางทหารที่ไม่มีชาติใดในเอเชียตามทันอันดับที่สองคืออินเดียวงเล็บเปิดอินเดียวงเล็บปิดออินเดียเป็นอีกหนึ่งประเทศยักษ์ใหญ่ที่มีกองทัพขนาดมหึมาด้วยกำลังพลกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านนาย และงบประมาณทางทหารที่เพิ่มขึ้นทุกปีอินเดียมีทั้งกองทัพบกที่ใหญ่ติดอันดับโลก กองทัพอากาศที่ทันสมัย และกองทัพเรือที่กำลังขยายอย่างต่อเนื่องอินเดียมีเรือบรรทุกเครื่องบิน แวร์เคอร์บีทีและแฮนสวิเคินพร้อมพร้อมพัฒนาเรือดำน้ำนิวเคลียร์เฮอริเคนคลาสอีกด้วยจุดแข็งอีกประการคือขีปนาวุธพิสัยไกลเช่น ฮุนเดนหนึ่งวีที่สามารถโจมตีได้ลึกเข้าไปในดินแดนศัตรูอินเดียยังคงเป็นมหาอำนาจที่ถ่วงดุลจีนในเอเชียใต้และมหาสมุทรอินเดียอันดับที่สามตกเป็นของญี่ปุ่นวงเล็บเปิดเรือผ่านวงเล็บปิดอแม้กฎหมายรัฐธรรมนูญหลังสงครามโลกครั้งที่สองจะจำกัดบทบาทของกองทัพ แต่ญี่ปุ่นได้สร้างกองกำลังป้องกันตนเองวงเล็บเปิด เอส ซี เอฟ วงเล็บปิดที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ญี่ปุ่นมีเทคโนโลยีทันสมัยที่สุดทั้งเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า เอ็ม และ เอฟ สามสิบห้า บี กองเรือพิฆาต เอส ที่เป็นหัวใจของระบบป้องกันขีปนาวุธ และเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่เงียบและทันสมัยที่สุดญี่ปุ่นยังลงทุนในโครงการ Tempest และ Next Gen Fighter ร่วมกับสหราชอาณาจักรและอิตาลีทำให้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าญี่ปุ่นอาจก้าวขึ้นเป็นชาติที่มีเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ หก ก่อนใครในเอเชียอันดับที่ สี่ คือเกาหลีใต้วงเล็บเปิดโซเอครีวงเล็บปิดออกประเทศที่ต้องเผชิญภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือมาตลอดหลายทศวรรษ เกาหลีใต้จึงพัฒนากองทัพที่มีความพร้อมพร้อมสูงอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกองทัพอากาศที่ครอบครอง เอฟ สามสิบห้า เอ็ม และกำลังพัฒนาเครื่องบินรบ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด เป้าหมายของตนเอง กองทัพบกมีรถถัง เค สอง แวกแพนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ดีที่สุดในโลก ในขณะที่กองทัพเรือก็มีเรือพิฆาตสองเดอร์แครและกำลังพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็กจุดเด่นของเกาหลีใต้คือการใช้เทคโนโลยีระดับสูง การผลิตอาวุธเองและการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาในด้านข่าวกรอง และระบบป้องกันภัยทางอากาศอันดับที่ ห้า ปากีสถานวงเล็บเปิดปากีสถานวงเล็บปิดอแม้เศรษฐกิจจะไม่แข็งแกร่งเท่าเพื่อนบ้าน แต่ปากีสถานถือเป็นกองทัพที่มีสมรรถนะสูงโดยเฉพาะกองทัพนิวเคลียร์ปากีสถานครอบครองหัวรบนิวเคลียร์กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูก และมีขีปนาวุธที่สามารถโจมตีได้ลึกเข้าไปในอินเดีย กองทัพอากาศมีเครื่องบิน เอฟ สิบเจ็ด ที่พัฒนาร่วมกับจีน และกำลังเสริมกำลังด้วย เอ สิบสี่ รวมถึง เอฟ สิบหก ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่แม้ในเชิงเทคโนโลยีจะด้อยกว่าประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ แต่การมีนิวเคลียร์และการเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับจีนทำให้ปากีสถานยังคงเป็นกองทัพที่ทรงพลังในเอเชียใต้อันดับที่ หก คือตุรกีวงเล็บเปิดเทอร์คีวงเล็บปิดอประเทศที่ตั้งอยู่ทั้งในยุโรปและเอเชีย แต่กองทัพตุรกีถือเป็นกองทัพเอเชียที่ทรงพลังมากตุรกีมีรถถังฮอแทเครื่องบินรบแอฟ สิบหก และกำลังพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่คันรวมถึงโดรนแบล็คคาที่ บี สอง และกินหยีที่ถูกใช้อย่างกว้างขวางในหลายสมรภูมิ ความแข็งแกร่งของตุรกีไม่ใช่แค่กำลังคนกว่า ห้าร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นายแต่ยังรวมถึงความสามารถในการพัฒนาอาวุธเองทำให้ตุรกีเป็นผู้เล่นสำคัญทั้งในตะวันออกกลางและเอเชียกลางอันดับที่ เจ็ด คืออินโดนีเซียวงเล็บเปิดอินโดนีเซียวงเล็บปิดออกประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อินโดนีเซียมีกองทัพขนาดใหญ่ที่กำลังเข้าสู่การปรับปรุงครั้งใหญ่ รัฐบาลอินโดนีเซียลงทุนในโครงการเครื่องบินรบแกฟลบยี่สิบเอ็ดร่วมกับเกาหลีใต้และกำลังเสริมกำลังทางเรือด้วยเรือดำน้ำและเรือฟริเกตใหม่ ตอนนอกจากนี้อินโดนีเซียยังถือครองกำลังพลกว่า สี่ร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นายและด้วยพื้นที่ทางทะเลที่กว้างใหญ่ กองทัพเรืออินโดนีเซียจึงเป็นหนึ่งในกองทัพเรือที่สำคัญที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันดับที่ แปด คือเวียดนามวงเล็บเปิดเวียขนมวงเล็บปิดออกประเทศที่มีประสบการณ์สงครามยาวนานและกองทัพที่มีความแข็งแกร่งเชิงปริมาณ เวียดนามพึ่งพาอาวุธรัสเซียเช่น เอส ยู ลบสามสิบ เอ็ม เค สอง เรือดำน้ำคิโลแกรและระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส ลบสามร้อย เวียดนามยังคงพัฒนาโดรนและเทคโนโลยีใหม่ ต่อเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในทะเลจีนใต้จุดแข็งของเวียดนามคือขวัญกำลังใจและประสบการณ์การรบที่มากทำให้กองทัพเวียดนามถูกมองว่าเป็นหนึ่งในกองทัพที่พร้อมพร้อมรบที่สุดใน ASEAN อันดับที่เก้าคือไทยวงเล็บเปิดแท้งวงเล็บปิดออกองทัพไทยถือเป็นกองทัพที่มีความสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แม้จะไม่ได้ใหญ่ที่สุด แต่ไทยมีการลงทุนในอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่เช่นเครื่องบินรบ แจส ลบสามสิบเก้า แปรพลระบบป้องกันภัยทางอากาศ เคส ลบหนึ่ง ซี และโครงการเรือดำน้ำ เอฟ ยี่สิบหก ที ร่วมกับจีนกองทัพไทยยังมีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงในภูมิภาค และการฝึกซ้อมร่วมกับสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรอย่างกอเรือกุริทำให้กองทัพไทยมีประสบการณ์ระดับนานาชาติอันดับที่ สิบ คืออิหร่านวงเล็บเปิดและวงเล็บปิดออกกองทัพอิหร่านแม้จะเผชิญการคว่ำบาตรและข้อจำกัดมากมายแต่ก็เป็นหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งในเอเชียตะวันตก อิหร่านมีขีปนาวุธพิสัยไกลหลายรุ่นรวมถึงขีดความสามารถด้านโดรนที่น่าจับตามองเช่นเรลบหนึ่งร้อยสามสิบหก ที่ถูกส่งออกไปใช้ในสงครามต่างประเทศ แม้อาวุธยุทโธปกรณ์หลายอย่างอาจล้าสมัย แต่ความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีเอง และกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามวงเล็บเปิดหรือวงเล็บปิดทำให้อิหร่านยังคงเป็นผู้เล่นสำคัญในภูมิภาคดังนั้นทั้งสิบประเทศนี้คือกองทัพที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า แต่ละกองทัพมีจุดแข็งจุดอ่อนและเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือการลงทุนอย่างมหาศาลในด้านความมั่นคงทางทหาร ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อสมดุลอำนาจในเอเชียตลอดทศวรรษนี้